ค้าขายอย่างไรให้สำเร็จสมความตั้งใจครับ
ครับการที่เราจะทำการงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการทำธุรกิจ หรือว่าจะทำอะไรอย่างหนึ่งให้สำเร็จนะครับ เราจะต้องมียึดหลักก็คือคารวะธรรมนะครับ คารวะธรรมมีทั้งหมด4ข้อนะครับนั่นก็คือสัจจะ ธรรมะขันติแล้วก็จาคะ สัจจะก็คือความจริงทำอะไรทำจริงไม่ทำเหยาะแหยะถ้าทำเหยาะแหยะการงานก็ไม่สำเร็จแน่นอนนะครับธรรมะมันฝึกฝนอบรมตัวเองพยายามพัฒนา โดยเฉพาะโลกยุคนี้มันเปลี่ยนแปลงไวเนาะถ้าเราอยู่กับที่อย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็แซงเราไป เราก็ต้องพัฒนาตนเองฝึกฝนตัวเองให้ดีสัจจะธรรมะขันติโอ้โหอันนี้สำคัญนะความอดทนนะในสมัยนี้เขาบอกว่าโอ้เจนซีหรือว่ายุคเด็กยุคตั้งหลังไม่ค่อยมีความอดทนนะแต่ว่าจริงๆแล้วเด็กๆยุคหลังเนี่ยมีความอดทนนะลึกๆเนี่ยทำอะไรเขาก็มีความอดทนเพราะว่าเขาทำสิ่งที่เขาชอบนะ <laughs> ก็เลยอดทนความอดทนเนี่ยเป็นเบื้องต้นการทำทุกอย่างให้สำเร็จ สัจจะธรรมะขันติจาคะนะโอ้เราทำธุรกิจทำการค้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ได้นะ <laughs> จะเอากำไรเยอะๆเอาแต่ได้เยอะโอ้ผู้บริโภคไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราค้าขายแพงนะก็ผู้บริโภคก็อาจจะไม่มีด้วยนะ หรือถ้าเราค้ากำไรเกินควรอย่างเงี้ยมันก็ทำธุรกิจได้ไม่นานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักค้ากำไรให้พอดิบพอดีและเมื่อเรารวยแล้วเราก็แบ่งปันให้กับลูกน้องให้โบนัสหรือสัมมนาคุณให้กับผู้บริโภคมีแจกของรางวัลมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีการเสียสละบ้างอะไรบ้างนะก็ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเจริญแล้วก็มีความยั่งยืนด้วยนะมันทำ4ข้อนี้นะก็คือสัจจะธรรมะขันติจาคะรับรองเราจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนแล้วก็ฝากเอาไว้นะทุกคนลองไปทำกันดูนะ